ใส่แล้ว
สำบายดีท่านพี่น้อง
เนาะ
เอ้าข่อยต้องเว้ามาผ่าน ลิ้นของมันต้องจักได้เฮ้ย สุขสวัสดีพ่อพี่น้องทุกๆท่านพี่น้องพบพ่อกับเฮา คือเก่าคือเดิมพี่น้อง ครอบครัวเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้แม่นเฮาสิมา อันปิ้งเป็ดย่างเป็ดพี่น้อง เอือบเป็ดด้วยฝีมือแฟนเฮาเองพี่น้องปากนึกว่าเบิ่งสิได้เอาสิได้เอาง่ายได้แหละพี่น้อง <laughs>
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เพื่อเพิ่นสิปากได้พอดีล่าน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยมีมัดมีทรง
กำลังสิปรุงเครื่องอันเอือบ
เมนูเฮามื้อนี้พี่น้อง เมนูเด็ดพี่น้องเอ้ย เด็ดซำใดหรือบ่เด็ดมาเบิ่งมาฟังนำกันพี่น้อง สิสิปิ้งเป็ดตำหมักถั่วมันก็สุดเด็ดอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย อืมนี่มักเล่นเฮาสิไว้ตำหมักถั่ว
เครื่องเอือบ
ก่อนอื่นให้หันให้เพิ่นเอือเป็ดแล้วไปปิ้งก่อน สิมาอั่น ตำหมักถั่วพี่น้องโอ้ยแซ่บแน่นอนพี่น้องกับข้าวแลงนี่แซ่บ เจ้าใบยังลงนะเฒ่า
ใบผักกูด
ใบมะนาว
ใบมะนาว
อืม
ใบ
นี่เป็ดฮะนะพี่น้องเขาเอาเข้าตู้ไว้กินได้หลายมื้อซัวซ้ำนี่ก็โอ้ยอิ่มแน่นอนพี่น้องเอ้ยแซ่อีกคนเด้อเฒ่าเด้อป้าใส่มือ
แซ่บเลย เด้อพี่น้อง
ใส่ยังแน่เลยนะฮะนะ
เครื่อง ใส่เกลือแป้งนัวน้ำตาลหัวสิไคร้ ผักกระเทียม
หัวตะไคร้ผักเทียมพี่น้อง
ผักตะไคร้หัวกระเทียมแล้วก็อัน
สูตรเพิ่นพี่น้องเอ้ยสูตรเพิ่นที่ขาดบ่ได้ก็คือ
ใบนั้น
พริกผงพริกขั่วอย่าใส่หลายเด้อ
มือจับเลยพี่น้องมือจับเลย
มือจับเลยเพิ่นสิแสบอยู่ดอกเจ้าอืมพี่น้องเอ้ย มักเป็ดสูตรแฟนคุโนะ สูตรเพิ่นเองพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเอง
สูตรฮิตพี่น้อง
ดีพี่น้องเอ้ยเขตอันแฟนลงมาอยู่นำนี่ สบายแน่พี่น้อง กับปั๊บเฮาอันถือผ้าคาดท้องหัวมันน่ะพี่เฮ้ยมีผู้มาเฮ็ดมาให้ซอยเฮาก็ไคแน่แค่แม่นสั้นเฮาสิตักคุยตักง่ายบ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ย ได้พักยาวไปอีกก็ไค พอได้ยืดเวลาไปอีก มีแฮงพี่น้องเอ้ย
อืม
ได้มีผู้ลูกหนึ่งข้าวให้กินเอ้าหลุดปาก <laughs> มีผู้มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้กินพี่น้องเอ้ย แซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ยค่ำแลงนี้พบพ้อกันในตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ป้าเป็นตาแซ่บแท้เอ้ย มือก็อย่าบังเลยดูเบิ่งตีมือถิ่มเบิ่ง
เรียบร้อยพอพอ
อืม ไปปิ้งไปปิ้ง
อืม บ่หอมละ
มาพ้อกันอยู่ในตอนย่างพี่น้องเอ้ยเย็นหอมพี่สังหาก็เอาลงเตาหอมเลยพี่น้องเอ้ย อืมหักแม่นความเพิ่นอยู่ได้พี่น้อง
หอมหอม
อุ้ยสมาเป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง เอาเขาอีกันเนี่ยให้มันว่างวางกลางนะ แซ่บนัวแน่นอนพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันอยู่ในตอนมันแหมเด้อพี่น้องเด้อขั้นตอนต่อไปอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง ในขณะนี้พี่น้องเอ๋ย
อ๋อ
หอมผ่านจอขึ้นไปหาพี่น้อง เลยพี่น้องเอ๋ยหอมทะลุจอพี่น้องอือแซ่บนัวแน่นอนมื้อนี้นะพี่น้อง แซ่บพี่น้องบอกเลยว่าแซ่บแซ่บ ตำหมักถั่ว
ตำมักถั่ว
เอาว่าพร้อมกัน
<laughs> ตำมักถั่วพี่น้องเอ้ย
ตำหมักถั่วพี่น้องโอ้แมงวันนะเอ้ย
อืม อ้าวบ่เข้า
ตำแล้วพี่น้อง
ตำเนี่ยตัวนี้
ปรุงเลยเจ้าว่าไก่
ใส่เครื่องมันแหละพี่น้องเอ้ย ใส่มักมะเขือเทศบ่
อืมมะเขือเทศ
มักเล่น บ้านเฮาก็มักเล่น
อีพ่อไปใช้แล้ววะ
ตัวนี้ก็
ไปใช้เบิดแล้วพ่อกันกินข้าวกินน้ำบ่
มะนาว มะนาวแล้วก็
หัวมันที่จงว่าให้อีพ่อ
ปลาแดก
อืมคือสิแมน น้ำตาลบ่นะ
อืม
อย่าสลายด้วยน้ำตาลน้ำบ่มักปานใดพ่อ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 อังพ่อ ใส่แล้วแป้งนัวน่ะ
ยัง
ใส่นะแม่โอ้จังตำ ตีหัวได้นี่ สมักเกาะเก้อเก้อได้นี่บังที่ละตักบ่วงซะนะ
นี่
อืม
แป้งนัวพี่น้อง
อย่ายอกยอก
ผงชูรส
คือปลาแดกบ่ลายบ่บ่นัวปลาแดกบ่อ่ะทาซีมึงก่อน
ชูรส
จังไดก็ตามพี่น้องเอ้ยโอ้ยโคกสิความ
<laughs> แนวใดก็ตามพี่น้องพวกสิความบ่ได้กินแรงเสร็จแล้ว
เป็นห่วง อืม พบพอกันอยู่ในตอนกินต่อเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีพี่น้องพบพอกันอยู่ในตอนกินต่อพี่น้องเอ้ย
มามามาพี่น้อง
แซ่บนัวแน่นอนกินสองคนพี่น้องถ้าพ่อถ้าแม่ก็บ่กินนำ
<coughs> เอา
มันสิไอแท้เจ้าน่ะ ติบจะอีหยังบ่คือมีแต่หมดบ่ติบเขานี่โอ้
อืม
อัน ปิ้งเป็ดนี่นะเฮาเสนอเด้อพี่น้องเฮาบ่ผัก แห่นอย่างเดียวพี่น้อง หัวใจเป็ดหัวใจไก่แต่แม่นมาก อามีดมาสิปาดกินกันเดี๋ยว ไม่ต้องผักมันกินบ่แซ่บ
เอาแค่พี่น้องเอ้ย ตำถั่วปีกเป็ดแล้วก็ ทอดไข่
ทอดไข่ของร้านดอก อืมแซ่บอยู่จังตัว
อืม
แซ่บอยู่เด้อ
อืม
สบายมั้ย
พอก่อน
เขาบอก น้ำปิ้งออกก่อนพี่น้องพี่หมูลูกกับแม่ เอินมาแม่อีพ่อนะ ฮ้อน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  จงว่าให้อีพ่อให้อ้ายนะกับป้านี่แหละห้ามบริจับมันบุกยังหรอก แต่บางถั่วปิ้งเป็ดเพราะว่าข้าวฮ้อนๆพี่น้องเอ้ยจะแม่นแซ่บ ข้าวเหนียวฮ้อนๆโอ้ย
แซ่บโพดแซ่บโพดพี่น้องเอ้ย
ไปกินแต่มักถั่วแต่เฮงๆอ่ะ
อ๋อมัน
ขออนุญาตเด้อพี่น้องห้ามบ่ผัก
อร่อยเอ้ย
อืม ป้าหัวนี่สิเห็นได้บ่ขออนุญาตพี่น้อง มึงรู้หัวจะทำหน้าเห็นไหมเป็ดน่ะขนาดหัวยังช้ำนี่ มันขับท้องนั่งแบบนี้นั่งนั่งบ่แล้ว
นั่งไม่ได้
ต้องแบบนี้มันแบบมันโล่ง นั่งแบบนี้มันบิดขางหนึ่งนะ
อืม
เห็นยังคะ
อืม
กินหัวเดียวนี่ก็อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย กินแต่หัวมันกับหัวใจหัวครึ่งเดียวนี่กับหัวใจมันก็อิ่มละ ทั้งเหือทั้งไข่
ฮ้อนหนอ ทั้งฮ้อนทั้ง แซ่บ
ปวดโพพี่น้อง เขาไปผากท้องชุกสลาซองเถื่อ ยังไม่ได้ผาก เดี๋ยวพาว่าเด้อพี่น้องขอโทษขออภัย ใหม่ๆยังบ่ฮู้ว่าไปผากจักเดือนจักเดือนพี่น้องเอ้ย
เอามาแล้วหัวมัน
งั้นนั่นแหละ มันยินแต่หมู่ว่าชื่อเดือนจะไปผากก็ได้ว่าซั่น เขาเจ้ายังวนแต่น้ำพยาธิโควิดโดด ปึ้มผากท้องกับขาดสุขศาลาโอ้ย ขึ้นไปยามใดกับแพทย์เขาเจ้าก็บ่อยู่เขาเจ้าต้องลงประจำการศูนย์นั่นกักขัง
แต่ละศูนย์แต่ละศูนย์แพทย์แพทย์น้อย
เห็นบ่ได้ ยอมล่ะ อืม เขาจะเห็นเด้อ อยากจะตาม
เบิ่งห้อง จังที
อืมหก เป็นไง นี่ก่อน หากคือว่าเด็กก็แข็งแรงพี่น้อง กินตลอดนะจนตกใจพู้นแหละ คือดิ้นกระโดดแท้ว่ะ จนย่านพู้นแหละ อยากไปกวดกับ ไปบ่ได้คลินิกก็จะปิดไปละ เสื้อว่าเด็กแข็งแรงดีพี่น้อง ง่ายมาถั่วตำน้อยเผื่อว่าเบิดล่ะ
ลาแล้วพี่น้อง คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ ติดต่อคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์ให้ในเด้อพี่น้องกด ซับสไครบ์ ให้เด้อ
ใช่พี่น้อง
ว่าได้มีกำลังใจให้คลิปต่อไปพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อขอมกขอบใจทุกๆคอมเมนต์พี่น้องอยากมืดๆแน่เนาะขอโทษขออภัยพี่น้อง